สวัสดีครับ ท่าน หัวหน้าสตาฟโค้ชคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็เป็นกีฬาที่ คนไทยรักและสิ่งใดที่เป็นพลังทั้งหมดทั้งมวลของประเทศไทยก็ขอให้
ยันแล้วไม่ถอนนะครับแล้วพวกเราจะเพิ่งลงไปก่อนนะเพราะว่าดุลเองเนี่ยยังเป็นกำนะ ตอนที่เราไปทวงเราซ้อมกี่เดือนครับ11 เดือน
แต่เมื่อกี้ถ่ายพี่บัสเต็มๆแล้ว
มันเกิดปัญหาน้อยที่สุด เห็นไหมขาดชะปุย ก็ไม่ใช่ปัญหา ขาดแมสซี่เจก็ไม่ใช่ รู้ป่ะ กวินไหม กวินรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยหาหน่อยเฮ้ย ตั้ม
เยี่ยนเยี่ยนไหม
ตั้มแล้วลิ้นหน่อย
ไม่ใช่แมว